แอบมาดู ดุกดิกกับวูดดี้นะคะ เขามาหยอกกัน มาเล่นด้วยกันทุกเช้าเลยนะคะ เขาจะถูกกันมากๆเลยนะคะ ตอนแรกๆเนี่ย ดุกดิกเขาจะ แอบมองวูดดี้นะคะ เขาไม่กล้าเข้ามาเล่น เขากลัววูดดี้แบบไม่ชอบนะคะ มองคนละฝั่งเลย บ้านของดุกดิกกับบ้านของวูดดี้ตอนแรกนี่คือต่างกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวออยจะพาไปดูนะคะ บ้านของดุกดิกตอนแรกที่เขาเจอวูดดี้นะคะ เขาจะแอบมองวูดดี้ วูดดี้ก็จะแอบมองผ่านตรง ประตูบ้านนะคะ เขาจะแอบมองกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่ดุกดิกมาหลบอยู่นะคะ ตอนแรกๆเลยนะคะ ที่น้องถูกนำมาทิ้ง แล้วน้องก็จะมาอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ น้องมาหลบภัยอยู่เฉยๆค่ะ แต่พอเขาหิวข้าวนะคะ เขาก็จะวิ่งไปที่บ้านออยนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีคนให้ข้าวเขา ออยก็เลยพยายามที่จะพาน้องกลับบ้านนะคะ แต่น้องก็ยังไม่กล้ากลับเพราะว่ากลัวพี่แดงนะคะ เขาก็เลยแค่ไปขอข้าวกินนะคะ พอหลังๆแล้วก็เริ่มสนิทกับพี่แดงนะคะ เริ่มสนิทกับพี่แดงก็ได้ไปอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะที่เป็นบ้านที่เขามาอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูบ้านของวูดดี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของวูดดี้ <laughs> ที่เขาแบบ แอบมองกันนะคะ ตรงนี้วูดดี้เขาก็จะมาส่องดูดุกดิกตรงรั้วประตูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ส่วนดุกดิกเขาก็จะแอบ มองวูดดี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ย เป็นเส้นทางระหว่างแบบนี้นะคะ พอหลังจากที่ดุกดิกไปอยู่กับออยแล้วนะคะ เขาก็เริ่ม ที่จะไปเล่นด้วยกันบ่อยขึ้น
ดิก ดุกดิก ดิกไปกินข้าวก่อนไหม ดิกมากินข้าวก่อนเร็ว มาแล้วมากินข้าวก่อนแล้วค่อยมาเล่นกับวูดดี้ใหม่เร็วมาเร็ว มาเร็ว
ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอม กำลังเล่นกัน อันนี้เข้าไปบ้านเขาแล้วนะคะนี่ ลอดซุ้มไปบ้านเขาแล้ว น้องวูดดี้น่ารักมากๆเลยนะคะ คนละสีเลย ไปกินข้าวก่อนไหมลูก ไปกินข้าวก่อนไหมคะ ไปกินข้าวก่อนไหม ไปกินข้าวก่อนไหม โอ้ยยังไม่ไปนะ ยังไม่ไป ยังไม่ไป จะเล่นกับวูดดี้ก่อน หนูจะเล่นกับวูดดี้ก่อน หนูยังไม่ไป ขอเล่นด้วยกันก่อน วูดดี้หล่อนะเนี่ย วูดดี้หล่อนะเนี่ย วูดดี้ออกมาเล่นข้างนอกมาลูกมา อ่ะ มาเล่นกับวูดดี้ข้างนอกมาแล้ว เพื่อนต่างสายพันธุ์ สุดหล่อนี่ เล่นกันตลอด บางทีดุกดิกหายนะคะ ไม่รู้หายไปไหนพอเรามาหาแถวนี้ก็มาเล่นกันแถวนี้นะคะ ดูสิ ถูกกันมากเลยเป็นหมาเด็กด้วยกันนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเขาก็จะเล่นด้วยกันได้ ตอนแรกดุกดิกจะเล่นกับพี่แดง แต่พี่แดงเขาคนละวัยแต่เขาก็เล่นได้นะคะ เขาเล่นได้เหมือนกัน เขาเล่นกับพี่แดงหยอกกับพี่แดงทุกวัน ตอนเย็นแต่กลางวันเขาก็จะมาเล่นกับวูดดี้ เพราะว่าวูดดี้เขา friendly มากเลย เขาเป็นคนขี้เล่นน่ะเป็นหมาขี้เล่นนะคะ สนุกสนาน ไปกินข้าวก่อนไหม ไปกินข้าวก่อนไหม ดิกไปกินข้าวก่อนไหมลูก ไปกินข้าวก่อนไหมคะ โอ้ไม่ไป โอ้ยวูดดี้อะไรล่ะ วูดดี้ วูดดี้กระโดดใส่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาเร็ว เจ้าลิงสองตัวมานี่เร็ว สนุกสนานกันใหญ่เลย สงสารดุกดิกนะคะ ตอนแรกดุกดิกเนี่ยแบบ แอบมองวูดดี้นะคะ ตอนที่เขาไปอยู่บ้านป้าเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่ แล้ววูดดี้เขาก็ออกมาอยู่ตรงหน้าประตูบ้านนะคะ แล้วเขาก็มอง แต่เขาไม่ดุกดิกเขาไม่กล้าเข้ามานะคะ เขากลัวแบบวูดดี้ไม่เล่นด้วยนะคะ เขาก็แอบมอง แต่ตอนนี้เขาก็เล่นด้วยกัน ดูสิ หยอกกัน ถ้าให้อยู่ด้วยกันก็หยอกกันทั้งวัน มานี่เร็วมาลูกมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไปส่องความหล่อของวูดดี้ก่อน วูดดี้ทำไมหล่อจังเลย วูดดี้หล่อจังเลย ฮะ ดุกดิกทำไมได้เพื่อนหล่อจัง ดุกดิกทำไมได้เพื่อนหล่อจังเลยดูสิฮะทำไมได้เพื่อนหล่อจังเลยเจ้าวูดดี้คนหล่อเอ้ย ดูเล่นกัน โตมาจะจีบกันไหมเนี่ยฮะ โตมาจะจีบกันไหมเนี่ยสองตัวเนี่ยอ่ะเล่นกันไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อน ดิกเดี๋ยวไปกินข้าวนะลูก เดี๋ยวไปกินข้าวนะ ไม่สนใจ แม่บอกไม่สนใจจะเล่นอย่างเดียว ไปแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาเล่นกันก่อน เจ้าวูดดี้กับเจ้าดุกดิกตัวแสบ เอาแล้วนี่เจ้ากระทงทองจะไปไหน พี่วูดดี้ไปเล่นพี่ดุกดิกไปเล่นกับพี่วูดดี้อยู่